Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius นะครับผมวันนี้เราอยู่ใน She Will Shoot อีกแล้ววันนี้เราจะไปดูที่ Underground ดีกว่าโอเคปะวันนี้เราจะเล่นเป็นคนไหนดีไหนน้องตัวขาวอยู่ไหนนี่เหรอทำไมไม่ขาวเลยวะโอเคเอาเป็นหัวทองแล้วกันไปอาวุธอยู่ข้างหน้าเอ้ยเดี๋ยวหยิบเร็วเอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ยอยู่ดีก็กระตุกเฉยเอาใหม่ตั้งสติใหม่โอเคเปิดมาเหลือ21นัดเลยข้างหน้าอันนี้น่าจะไม่ยากนะน่าจะเดินไปทางเส้นตรงเอ้ยอย่าโยกสิวะอันนี้คือช็อตกันเอามาเลยเอาหยิบสิจ๊ะเดินขึ้นไปบนรถไฟเหรอด่านอย่างนี้เหมาะกับช็อตกันมากๆเลยอ่ะอ๋อติดเสาเฮ้ยเดี๋ยวไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนค่อยขึ้นไปดังมาจากไหนวะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูในนี้ก่อนมีอะไรให้เก็บเปล่านี่ไงใช่ไหมสรุปว่าปืนมีอยู่4แบบปืนหลัก2ปืนสำรอง2เฮ้ยนี่ไปไหนวะเปลี่ยนปืนหลักเป็นลูกซองเหลือกี่นัดเนี่ยโอเคเหลือจะพอหรือเปล่าไม่รู้โอ้ยทางแคบเอ้ยโอ้ยตายโอ้ยตายเลยเอาใหม่เอาใหม่มันมาเยอะแล้วมันยิงไม่โดน เฮ้ย shotgun นี่ยิงได้แต่แบบ ผมกะระยะไม่ถูก <laughs> ยิงใกล้ไปก็ไม่โดนนะ เดี๋ยวถือ shotgun ดีกว่าถ้าอยู่ในเนี้ย ช็อต ไอ้นี่มันจะวิ่งมานี่หว่าเดี๋ยว ยิงหัวแม่งก่อนเลย เฮ้ยทำไมไม่โดนวะเฮ้ย ทำไมเข้าวะ นี่ไงจะร้องทำไม ขึ้นไปทำไมจ๊ะ <laughs> ลืมไปต้องเปลี่ยนตัวละครก่อน ผมจะใช้หัวทอง แต่ทอนแสง ในนี้น่าจะเยอะเนี่ยเสียงระงมไปหมดเลย หุ่นยนต์เยอะกว่าในเนี้ย มีอีกไหมเนี่ย นี่ไง ถ้าเอาความแม่นต้องอันนี้ ในนี้หุ่นยนต์แม่งเยอะนี่ไง นี่ก็หุ่นยนต์ มีปะวะ แต่ถ้าเอาแรงต้องอันนี้ จะโยกทำไม เฮ้ย ไหนอีก อยู่ดีก็วิ่งมาเฉย เฮ้ยมันมีทางไปหลายหลายทางว่ะ ไอทางที่ผมไปตายเมื่อกี้ ก็ด้วยหรือว่าเราต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนไม่รู้นะไม่รู้ว่าต้องเคลียร์ตรงไหนก่อนอันเนี้ย โอ้ย อันนี้ตันใช่ไหมเนี่ย ลงแล้วเหรอวะ เอ้ามันเดินไปต่อได้เหรอไม่ได้ แล้วมีประตูทางลงให้ทำไมวะ คือ <laughs> เวียนหัว อันนี้มันลอดเข้าไปได้ปะวะ ลอดไม่ได้แล้วจะแง้มไว้เพื่อ อาจจะต้องเข้าไปทางนั้นหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูขบวนนี้ก่อน ขบวนนี้ขึ้นได้ไหมไม่ได้ประกอบฉากเหรอ เนี่ยขบวนเนี้ย เสียงมันมาจากไหนวะ ข้างบนนะปะ ขึ้นยังไง โอเค ประตูนี้ เปิดไม่ได้ อยู่ไหนกันวะ โอ้ย โอ้ย อื้อเลย <laughs> เดี๋ยวขอไปดูทางนี้ก่อนนะ เฮ้ย อะไรอะเสียงอะไร อ๋อ อาจจะต้องหาอะไรมาเปิดเหรอ ยิงทะลุได้ไหมวะ ยิงทะลุได้ ผมต้องไปหากุญแจมาใช่ไหม มีระเบิดไหมกูอยากจะปาไปสักลูกหนึ่ง ไหนวะ ไหนวะ อยู่ทางขวา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ น่ารำคาญ L R L R อยู่ได้ อันนี้คือ คีย์การ์ด ยังง่ายขนาดนั้นเชียว มาจากไหนอีกวะ เสียงมันมาจากไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ เอ้าชิบหาย จะครวญครางทำไม ตรงนี้จะมีอะไรอีก เข้าได้ด้วยเฮ้ย นี่ไงวิ่งมาทำไม วิ่งมาจากไหน เฮ้ย เจอมีดเว้ย มีดหยิบแล้วใช่ไหม เอาสวมเลยมีดเนี่ย เอาทำไมกด B ไม่ได้วะ เมื่อกี้มันกดไม่ได้ นี่สวมเลย ไม่มีอะไร หรือว่าต้องมาระเบิดเปล่าวะ อาจจะเป็นเหมือนกำแพง ตรงนี้มันปิดอยู่ใช่ไหม นี่ไง <laughs> โอ้ วิ่งมาทำไม ไม่มีใครมาข้างหลังใช่ไหม นี่สงสัยจะตันวะ เอ้ย ไม่ตันเว้ย มีทางออกด้วย เก็บมา เอ้ย อ๋อ นี่ไง เอ้า เปิดได้แล้วนี่ ร้องอยู่ไหนวะ กูมองไม่เห็นเลย มุมกล้องแม่งมองยาก มีตัวเดียวใช่ไหม โอ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ้โห ฟันไม่โดน ทำไม กลัวมันจะจบเร็วไปหรือไง ไอ้นี่ต้องยิงหัวมันทิ้งก่อน ออกมา โอเค รอบนี้ผมขอแวะ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ในตู้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีอะไร มันอาจจะให้เข้าไปเก็บของอะ ไหนวะ ตันอีกต่างหาก โอเค เคลียร์ตรงนี้ จะได้ไม่คาใจว่ามันมีอะไร ใครเผลอเข้ามาเนี่ย ตายนะตรงเนี้ย ให้ระวัง เหมือนเป็นหลุมดักอะ โอ้ย ตกใจ คีย์การ์ดอยู่ในนี้ ตรงนี้คีย์การ์ด มันจะมีไอ้นั่นวิ่งมานี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงแล้ว เฮ้ย ลืมไป เฮ้ยถีบถีบเตะเตะเตะแม่ง <laughs> เกือบตาย บูละหำ บูละหำ ตรงนี้มันจะมีวิ่งมา เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นวะ แมชชีนวะ เฮ้ย ทำไมกด B ไม่ได้วะ ทำไมหัวมันแป๊บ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 งี้ล่ะ อ้าวชิบหายแล้วเปลี่ยนปืนไม่ได้ อื้อเลย เฮ้ย ต่อยไอ้ถีบถีบแม่งอีกทีนึงถีบแม่งอีกทีนึงถีบแม่ง เฮ้ย ถีบสิ ทำไมมึงไม่ตาย โอ้โหแม่งตายยาก โอ้ยโคตรระทึก มันเปลี่ยนปืนไม่ได้อ่ะ ชิบหายแล้วลูกซองมีแค่เนี้ย เมื่อกี้เรามาเปลี่ยนปืนตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมไหนกด B เฮ้ย ทำไมกด B ไม่ได้วะ เวรกรรม กดย่อได้กด B ไม่ได้เวรเออเวรแล้วเวรแล้วโอ้ย ทำใจแล้วกันเนาะ มี Assault Rifle กับไอเนี่ย <laughs> กับปืนสั้นเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ย ในนี้มีอะไรให้เก็บไหม ไม่น่าจะมี ไปเลยดีกว่า เดินมาทำไม อย่าโยกสิจ๊ะ เฮ้ย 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 ถอยออกไปเลยมึง ถอยออกไปเลยมึง ถอยออกไป เวรกรรมแล้วไง เออ เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ดี จะเล่นจบไหมวะเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้เปิดไงวะ ยิงทะลุไม่ได้อีก ผมลืมอะไรไปหรือเปล่า ปุ่ม B ผมเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เอาใหม่เลย ดูว่าปุ่ม B มันจะกดได้ไหม นี่ไง โอ้โห รีบเลยคราวนี้รีบเลย <laughs> หัวเราะทำไม ตายซะมึง ไอ้พวกบ้าเอ้ย กูไม่อยากจะทนกับพวกมึงแล้ว มีไหมเนี่ย กด B ก็ไม่ได้ ไม่รู้มันเพราะอะไร เอ้ย ได้แล้วเว้ย เมื่อกี้แม่งกดไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงดังต๊อกเมื่อกี้ไหม เหมือนมันล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เข้ามา ดาหน้ากันเข้ามา เปิดแล้ว แล้วเมื่อกี้ทำไมมันถึงไม่เปิดปะ แต่ยังไงก็กด B ไม่ได้อยู่ดี เทปก็ไม่ได้นะ โอ้โห เล็งยากชิบเป่งเลย ไม่มีเสียงละ อยู่นู่น ตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้ตัน ไหนวะ จะจำสแกร์กูเหรอ เข้าประตูนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เสียง มันกำลังจะวิ่งมา ได้ยินเสียงเหมือนไอตัววิ่งอ่ะ เฮ้ย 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 อย่าเพิ่งหยิบ โอ้โห เกือบไปแล้วมึง มึงวิ่งลงมาไม่ได้เหรอ จะโยกหัวทำไม โอ้ย เอายังไง มันจะเอายังไง อันนี้เหลือนัดเดียว เดี๋ยวนะ ดูลูกซองดีกว่า กด B ไม่ได้อีก โอ้ มีใครไหมเนี่ย ไอ้นี่เข้าไม่ได้ เข้าไปดูในขบวนนี่มีอะไรไหม หมอกมันจะเยอะไปไหนเนี่ย ไม่มีอะไรเหรอ อ๋อ ตัน โอเค ต้องขึ้นบันไดเลื่อนไป เอ้ย ต้องขึ้นทางขึ้นสิ <laughs> ไม่มีเสียงนะ จบหรือยังวะเนี่ย นี่คือทางออก อ้าว โธ่ <laughs> ไอเราก็ระแวง โอเค สำหรับ Underground ก็จบแล้วนะครับ อันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่ามันเดินทางเป็นเส้นตรง ก็คือแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก เดินไปตามทาง ยิงแม่งให้หมด ก็จบลงแล้ว ก็สำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อมาเล่นได้นะครับ ราคาไม่แพง ตอนลดราคาก็ประมาณ 10 กว่าบาท ตอนนี้น่าจะกลับไปที่ราคา 23 บาทแล้วมั้ง เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับ part นี้สวัสดีครับ